จังหวัดตราดครับท่านผู้ชมฮือฮาพบฝูงโลมาอิรวดีนับ10ตัวครับมาว่ายน้ำเล่นข้างเรือนำเที่ยวกลางทะเลตราดครับ มีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งนะครับโพสต์คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ถ่ายได้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะ
โอ้โฮ
ถ่ายจากเรือท่องเที่ยวนะของนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวจังหวัดตราดแล้วก็จะไปดำน้ำที่ เกาะรังนะครับไปจากเกาะแรดมุ่งหน้าจะไปเกาะรังแล้วก็ผ่านทะเลตราดตรงนี้ปรากฏว่าเป็นจังหวะที่พบกับฝูงโลมาเนี่ยไม่รู้ถ้าคำนวณด้วยสายตาก็เกือบ10ตัว
ค่ะ อื
หลายตัวนะครับ
มถ้าเรานั่งเรือไปแล้วเจอแบบนี้โอ้โฮมีความสุขมากเลย
นี่ไง <laughs> มีความสุขมากแล้วทุกคนก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณปูริมปรัดครับเป็นนักท่องเที่ยวที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ก็เลยบรรยายให้ฟังด้วยนะครับบอกว่าทุกๆปีเนี่ยมาที่นี่แหละแล้วก็เป็นช่วงที่ ธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดนะครับเป็นช่วงปลายปีโลมาเขาก็จะขึ้นมากินปลาทูปลาดุกทะเลกินอะไรก็ตามแต่ที่มันมีตรงนั้นน่ะแล้วก็เขาเนี่ยจะขึ้นมาอยู่เหนือผิวน้ำประมาณนี้ได้ช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ประมาณ15นาทีเลยนะ
ค่ะ
ที่ขึ้นมาโชว์แบบนี้
โอ
นี่คือโชว์กลางธรรม้ชาติเลยนะ
ค่ะ
ที่ได้ดูแบบนี้นะครับโอ้โหดีใจกันมากเลยนี่นะฮะอันนี้ที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดครับ ส่วนไปที่จังหวัดตรังบ้างนะครับที่เขาควนเหมียงหรือว่าเขาถ้ำแรดอยู่ที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1พาผู้สื่อข่าวไปสำรวจฝูงค้างคาวอยู่ภายในถ้ำครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดเพราะว่าไปพบงูกาบหมากหางนินนี่สำคัญยังไงครับ
ไหนอะ
นี่ไหนอะนี่ใช่ไหม เนี่ยตรงหินนั่นไง ถูกไหมนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่คืองูนะนี่เพราะฉะนั้นไปเดินป่าต้องระวังนะงูขนาดนี้ไม่เห็นนะคุณประมา
โอ้ใช่ค่ะ โอ้เขาบอกหายากด้วยนะเนี่ยค่ะ
<laughs> นี่ที่สำคัญเนี่ยเพราะว่างูชนิดนี้เนี่ยเป็น1ใน14สัตว์ป่าคุ้มครองที่หายาก
ค่ะ
แล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วดูเขานอนเฉยมากเลยนะ
แล้วตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ
นอนเฉยสงบเสงี่ยมมากเลยคือลักษณะเด่นของเขาเนี่ยตาจะสีดำนี่ดูไปพร้อมกันเลยนะท้องสีขาวครีมมีแถบสีครีมตามแนวสันหลังส่วนท้ายมีสีดำสีขาวสวยมากนี่สวยจริงนะฮะ
โอ้จริงด้วยเหมือนไล่สีเลยธรรมชาติเนี่ย
สวยจริง ตัวนี้เนี่ยเห็นบอกความยาวประมาณสักกะด้วยสายตาประมาณเมตรครึ่ง
ค่ะ
แล้วลักษณะนิสัยก็ไม่ดุร้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะวันนี้ก็มาเดินในถ้ำ
มีเป็นความเชื่อด้วยนะเป็นตำนานบอกว่างูชนิดนี้เนี่ยเป็นงูเฝ้าสมบัติเนี่ยจะอยู่ในถ้ำลึกแล้วก็กินค้างคาวเป็นอาหาร ไม่ค่อยมีใครพบเห็นนะครับ ที่เขาถ้ำแรดแห่งนี้เนี่ยเคยมีผู้นำชุมชนเคยเห็นงูแบบนี้เนี่ยตอนปี 60 เขาก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนี่แหละนะฮะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่ามันมีน้อยมากๆแล้วก็ชาวบ้านเชื่อว่าเพราะคนในชุมชนเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็มาเดินในถ้ำร่วมกับผู้นำหมู่บ้านนะคะก็เจองูกาบหมาก
ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่านะครับจนทำให้ธรรมชาติสมบูรณ์
ความยาว
มีสัตว์ป่านานาชนิดมาอาศัยหลบภัยซึ่งก็จะวางแนวทางหลังจากนี้ไหนๆมาพบเจอกันละแล้วจะทำอย่างไรให้งูชนิดนี้เนี่ยซึ่งวันนี้หายากใกล้สูญพันธุ์แล้วจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยๆขยับห่างออกจากคำว่าปริมาณน้อยจำนวนน้อยเพราะว่าธรรมชาติก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับจากความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านของคนในชุมชนนั่นแหละ
ค่ะวันนี้ก็มาเดินในถ้ำร่วมกับผู้นำ
นะคะพบเมื่อปี 60 แต่นี่มัน 6 ปีแล้ว
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
เมตรกว่าก็เหมือนจะโตช้าไปหน่อยอาจจะมีหลายตัวก็ได้ถ้ามีหลายตัวนี่ถือเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ ครับ